ลิลิตพระลอ ผู้แต่งไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง และไม่ปรากฏปีที่แต่ง ฉันทลักษณ์ โคลงสี่สุภาพกับร่ายสุภาพ มีร่ายโบราณอยู่บ้าง และไม่สู้เคร่งครัดในฉันทลักษณ์มากนักค่ะ และจุดมุ่งหมายในการแต่งเป็นวรรณคดีเพื่อความบันเทิงในราชสำนัก เรื่องย่อเมืองสวงและเมืองสองเป็นศัตรูกัน พระลอกษัตริย์เมืองสวงทรงพระสิริโฉมยิ่งนัก จนเป็นที่ต้องพระทัยของพระเพื่อนพระแพงราชธิดาของท้าวพิชัยพิษณุกร กษัตริย์แห่งเมืองสอง นางรื่นนางโรยพระพี่เลี้ยงได้ขอให้ปู่เจ้าสมิงพรายช่วยทำเสน่ห์ให้พระลอเสด็จมาเมืองสวง เมื่อพระลอต้องเสน่ห์ได้ตรัสลาพระนางบุญเหลือ พระราชมารดาและนางลักษณวดีมเหสี เสด็จไปเมืองสองพร้อมกับนายแก้วนายขวัญพระพี่เลี้ยง พระลอทรงเสี่ยงทายน้ำที่แม่น้ำกาหลง ถึงแม้ปรากฏลางร้ายก็ทรงฝืนพระทัยเสด็จต่อไป ไก่ผีของปู่เจ้าสมิงพรายล่อพระลอกับนายแก้วนายขวัญจนไปถึงสวนหลวง นางรื่นนางโรยพี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพง ออกอุบายลอบนำพระลอกับนายแก้วนายขวัญไปไว้ในตำหนักของพระเพื่อนพระแพง ท้าวพิชัยพิษณุกรทรงทราบเรื่องก็ทรงพระเมตตารับสั่งจะจัดอภิเษกพระลอกับพระเพื่อนพระแพงให้ แต่พระเจ้าย่าเลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงยังทรงพยาบาทพระลอ อ้างรับสั่งท้าวพิษณุกรตรัสสั่งใช้ให้ทหารไปรุมจับพระลอ พระเพื่อนพระแพงและพี่เลี้ยง พระลอพระเพื่อนพระแพงและพี่เลี้ยงทั้งสี่ช่วยกันต่อสู้จนสิ้นชีวิตทั้งหมด ท้าวพิชัยพิษณุกรพิโรธพระเจ้าย่าและทหารรับสั่งให้ประหารชีวิตทุกคน พระนางบุญเหลือทรงส่งทูตมาร่วมงานศพกษัตริย์ทั้งสาม ในที่สุดเมืองสวงและเมืองสองก็กลับมาเป็นไมตรีต่อกัน คุณค่าที่ได้รับ 1 ในด้านความรู้ ลิลิตพระลอได้ให้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตและประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองในสมัยก่อน 2. ด้านอารมณ์นับเป็นวรรณคดีที่ใช้คำและสำนวนได้ไพเราะเสนาะหู ได้อารมณ์ เป็นวรรณคดีที่มีการใช้ภาษาปลุกอารมณ์ได้ทุกอารมณ์ 3. ในด้านสังคมลิลิตพระลอจะเห็นได้ว่าได้ให้คุณค่าเกี่ยวกับการปกครองบ้านเมืองในแบบต่างๆของสมัยก่อน ที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องนี้ 4 ในด้านคติคำสอน ลิลิตพระลอได้ให้แง่คิดในด้านการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก ให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย วรรคทองในวรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอ สองเขือพี่หลับใหลลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ